สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว ThaiNews นะครับกรณีที่10นายตำรวจยศ10ตำรวจตรีนะครับสังกัดอกฝ.หรือว่าตำรวจคฝ.เนี่ยที่มีการขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนร่างของคุณหมอกระต่ายนะครับจนเสียชีวิตหรือว่าแพทย์หญิงวราลัคน์สุภวัฒน์จริยากุลนะครับเป็นแพทย์หญิงที่โรงพยาบาลจุฬา จนเสียชีวิตครับเหตุเกิดบริเวณถนนพญาไทแถวแถวหน้าโรงพยาบาลไตรภูมิราชนครินทร์นะครับซึ่งแน่นอนว่า เป็นเรื่องที่โศกเศร้าสะเทือนใจ ถูกชนตายขณะที่ข้ามทางม้าลาย นะครับทีนี้ครับความคืบหน้าในทางคดีความล่าสุดนะครับทางพนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อหาเอาผิดกับ10ตำรวจตรีรายนี้นะครับในข้อหาในการขับรถโดยประมาทครับเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับกรณีกระแสข่าวเศร้าแล้วก็เรื่องราวดราม่าร้อนที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ขณะนี้ครับตำรวจยศ10ตำรวจตรีขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ดูคาติ พุ่งชนหมอกระต่ายหรือว่าแพทย์หญิงวราลัคน์สุภวัฒน์จริยากุลครับแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่กำลังจะเดินข้ามถนนบริเวณทางม้าลายนะครับหน้าสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ครับถนนพญาไทจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัสครับก่อนจะเสียชีวิตลงในเวลาต่อมานะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายนะครับเวลาประมาณ 15 นาฬิกา ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานของคุณหมอกระต่ายนะครับ ขณะที่ทางด้านนายตำรวจยศ10ตำรวจตรีครับต่อมาทราบชื่อก็คือ10ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกครับผู้บังคับหมู่กองร้อยที่2ตำรวจควบคุมฝูงชนครับนี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าอยู่ใน สังกัดอกฝ.หรือว่ากองอารักขาควบคุมฝูงชนซึ่งเป็นคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ดูคาติเนี่ยครับขณะเกิดเหตุเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับโดยทางครอบครัวและก็เพื่อนของแพทย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยประกาศขอความช่วยเหลือครับให้ตามหารถยนต์ที่มีกล้องหน้ารถหน่อยครับ และล่าสุดนะครับความคืบหน้าวันนี้เนี่ยทางด้าน10ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกเนี่ยก็รับสารภาพ ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมารับเอกสารที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลและจะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเมื่อขับรถผ่านจุดเกิดเหตุเนี่ยพยายามจะชิดขวาและจะเปลี่ยนเลนครับทำให้มองไม่เห็นคนข้ามถนนครับประกอบกับมาด้วยความเร็วครับจึงพุ่งชน คุณหมอกระต่ายเข้าอย่างจังๆครับ ขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขาครับผู้กำกับการสน.พญาไทเปิดเผยนะครับว่าในส่วนของ นาย10ตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยพนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายครับเจ้าตัวรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับตามขั้นตอนเนี่ยก็จะมีการนัดตัวไปยื่นฟ้องต่อพนักงานอัยการอีกครั้งในวันที่ 9 มีนาคม 2565 ขณะนี้เนี่ยมีผลตรวจรถบิ๊กไบค์ที่มีการส่งตรวจไปที่กองบังคับการตำรวจจราจรรวมถึงผลการตรวจชันสูตรศพผู้เสียชีวิตครับเพื่อจะประกอบสำนวนส่วนทีมโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งนะครับว่าอยู่ระหว่างการทำเอกสารข่าวชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับนี่ครับเป็นเรื่องราวที่ต้องจับตาเพราะว่าคนที่ ชนครั้งนี้เนี่ยเป็นผู้รักษากฎหมายเป็นตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เกรงว่าจะ ครอบครัวของคุณหมอกระต่ายจะไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรยังไงหรือไม่ต้องจับตาครับและผมก็จะจับตาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องรายงานให้คุณผู้ชมรับทราบกัน ตลอดไปนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อครับข่าวไว ThaiNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ